ເຈົ້າກະກັ້ງເອົາคนนั้นในแม่น่ะ เราบ่มีคันฮ่มมาน่ะ พูดน้องคนนั้นบ่มีคันฮ่มเนาะพี่น้อง เพื่อฮอดโรงเรียนละเปียกหมดแล้วนะ น้องๆย่างไปโรงเรียน
ไปใส่ไปได้บ่เฮ็ดสิเขา ไปบ่ได้ กลับมาเป็นใครเมียได้อีก
มันค่อยมาฟ้าใส
เสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุคู่สุคนเลย ตอนนี้บ่าวเพลินก็มาฮอดแขวงไชยบุรีแล้วเด้อ มาฮอดบ้านแล้ว หลังจากที่บ่าวเพลินกับน้องเหมยกิ่งขอติดรถนำเขาเจ้ามา มาฮอดไชยบุรี ฝนตกฮำนำทางพี่น้อง สิเป็นแนวนั้นเด้ แขวงไชยบุรี อยู่แถวเวียงจันทน์ก็อากาศฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดฮ้อน แดดเปร่งๆ เลย พอก้าวเข้าสู่แขวงไชยบุรีปุ๊บ บ่าวเพลินคิดไว้ในใจ บ่แม่นคิดไว้ในใจแหละ บ่าวเพลินเว้ากับน้องเหมยกิ่ง บ่าวเพลินว่า ไปฮอดเขตแขวงไชยบุรีนี่ แนวใดก็ต้องฝนตกแหละ เฮาต้องเจอฝนแน่นอน บ่าวเพลินว่านี่แหละ เพราะว่าแขวงไชยบุรีฝนมันมักตก แล้วก็อากาศมันจะเย็นแน่เนาะพี่น้องเนาะ แขวงอื่นก็สิฮ้อนๆ ก็บ่ผิดความบ่าวเพลิน ก็ฮ้อน เอ้ย ก็ฝนตกอีหลี ฝนตกฮำทางพี่น้อง หลังจากที่มาฮอดเฮือนแล้ว เพิ่นก็มานอนพัก ดีแต่ว่าบ่เป็นไข้เป็นหนาว จากตากหมอกแล้วก็มาตากแดด ตากแดดแล้วก็มาตากฝนนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวเพลินอยู่บ้านแล้วเด้อ บ่าวเพลิน อันนี้ก็เส้นทางที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็เป็นทางมาไฮ่ของเนาะ มาอันฟาร์มของน้องหมั้นเนาะ ฟาร์มน้องหมั้นเจี้ยว นี่บ่าวเพลินก็เลยจอดรถไว้อยู่เทิงภูนั่น เบิ่งสภาพทางนี่พี่น้อง สิให้บ่าวเพลินเอารถไปได้แนวใด บ่าวเพลินบ่ไปดอก บ่ไปให้ตัวเองเป็นทุกข์ดอก <laughs> กับบรรยากาศกะแนวนี้แหละพี่น้อง อากาศเย็นๆ นี่ตามนี้เลย มื้อนี้บ่าวเพลินสิไปเอาไก่งวงอยู่ฟาร์มน้องหมั้นเจี้ยว เพราะว่าเพิ่นเอาไก่งวงให้เนาะ แม่บ่าวเพลินบอกให้มาเอาไก่งวง กะเริ่มเหลืองแล้วนะพี่น้องเด้ เริ่มมันพื้นที่ก็เริ่มจากสีเขียวก็สิกลายเป็นสีเหลืองอ่อนแล้ว สีเขียวอ่อนๆ แล้วสิกลายเป็นเหลืองแล้ว ทางเทิงจอมภูอันนี้ก็เห็นเป็นไฮ่สีเหลืองๆ บ่าวเพลินค่อยมา แต่ว่ามาเบิ่งอยู่นี่แล้วบ่เห็นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นภูสะนาว นี่คือทางนี้นี่เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง นี่เด้ ไฮ่ข้าวแล้วนี่ ไป เดี๋ยวบ่าวเพลินพาไปเส้น อันนี้ก็เป็นเส้นทางอัน ทางไปไฮ่ของน้องหมั้นเด้นี่ ทางไปฟาร์มของน้องหมั้น เปียวไก่งวงพี่น้องเอ้ย ไก่งวงเพิ่นเอา ไก่งวง บรรยากาศดีทางนี้ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็สิเป็นโฮงโม่หินนะพี่น้อง บดหิน โม่หิน เอาหินไปออกไปขายเนาะ ส่วนอันนั้นก็สิเป็นโรงงานปูนด้วยนะ ปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ของคนจีนเนาะ มาตั้งบริษัทอยู่หั่น อันเด้ ไฮ่น้องหมั้นก็ได้ ฟาร์มน้องหมั้นก็ได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องหมั้นอยู่หรือบ่เนาะ บ่าวเพลินก็บ่แน่ใจ บ่าวเพลินก็ไปเมืองไทยหาก็กลับมาพี่น้อง บ่าวเพลินไปบ่โดนเนาะ ไป 5 มื้อ อยู่กรุงเทพฯอยู่ได้ 5 มื้อ แล้วก็มาอยู่ขอนแก่น 2 มื้อ บ่าวเพลิน น้องๆ ก็แชทถามตลอดว่าอ้ายไปไส อ้ายไปหยัง มื้อใดอ้ายสิมา ถามหา <laughs> ถามหาบ่าวเพลิน บ่ว่าจะเป็นน้องโดจี น้องนาล่า น้องอาเสง ถามตลอดเลยเนาะ น้องหมั้น น้องเวินโตก็โทรมาพี่น้อง โทรมาหาบ่าวเพลิน แต่ว่าน้องเวินโตน่าจะบ่อยู่บ้านเบิ่งทรง โทรว่าอ้ายไปไส คือบ่เห็น คือบ่เห็นหลายมื้อว่าซั่น บ่าวเพลินเลยบอกว่าบ่าวเพลินไปเมืองไทย ไปธุระ ไปหน่อยหนึ่ง ไปคนเดียวพี่น้อง บ่าวเพลินบ่ได้ไปเลาะทางใดหลาย เอาไว้โอกาสหน้าบ่าวเพลินจะไปใหม่ โอ้ นี่ก็เป็นโต้งเด้นี่ เป็นบ้านเพิ่นเอิ้น บางคนเอิ้นโซ่เนาะ บางบ่อนเอิ้นโซ่ บางคนก็เอิ้นโต้ง บางคนก็เอิ้นต้อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลานี่เด้ ตาข่ายดักปลานี่ น้ำนี่ไหลตลอดเด้ ไหลตลอดปีเลย นี่ดินแถวนี้มันงาม โอ้ เขาจะเอาไม้มาแต่ไสได้นะ ไม้กองอีเล่อยู่ หลายขนาดเลย ไหลตลอดปี ถ้าปลูกหมากเงาะ หมากทุเรียนน่าจะได้แหละ บ่าวเพลินว่า มันงามเด้ดินแถวนี้ เป็นกองเลยพี่น้อง ไม้ บ่ฮู้ว่าไม้หยัง คล้ายๆ ไม้ดู่เนาะ แต่บ่น่าจะแม่นหรอกมั้ง ไม้ดู่มันหายากแล้วคุมื้อนี้ อันนี้น้ำค่ะ มีให้ใช้ตลอดปีเลยน้ำ เสียดายแต่ว่าเขาเจ้าบ่ปลูกพืชยืนต้น ส่วนหลายเขาเจ้าสิปลูกแต่พืชล้มลุก มันก็เลยแบบปีต่อปีนะ มันก็เลยบ่ได้ส่งผลยาวนาน เถียงนาน้อยตัวนี้ มื้อก่อนหน้านั้นได้ยินข่าวว่าหมูน้องหมั้นตายนะพี่น้องเนาะ <laughs> หมูน้องหมั้นตุยซะดอก หมูน้องหมั้นตุย นี่เลย ขับขึ้นมานี่แหละ ขับขึ้นมาภูอันนี้นี่แหละ มันฮ้อนแล้วมันหายใจบ่ทัน ขี่รถซิ่งหมูอันนี้เอาใจยากเด้ หมูพันธุ์นี่ น้อยเดียวก็ตาย น้อยเดียวก็ตุยย้อนพี่น้อง ขับขึ้นมาแล้วมันฮ้อนแล้วมันหายใจบ่ทันว่าซั่น มันฟืด หายใจฟืด อีสังบางอย่างนี่แหละ แล้วตุยไปเลย เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดเป็นพูดขาย เอาออกมาสามโต ตุยไปหนึ่ง ได้ขายเป็นโตไปสองเนาะ ขนาดมันกัดกันก็ยังบ่รอด ส่วนหลายแต่โตถืกกัด โตถืกกัดพอบ่เป็นหยัง บัดโตกัดหมู่พัดตาย เพิ่นก็ยังงง มันเมื่อยนะ มันหายใจบ่ทัน หมูอันนี้ โอ้ สะออน งามขนาดเลย เบิ่งมันต้นเขาเจ้าถางออกจากทาง เขาเจ้าฟันออก มันนั่น มันเด้มาหาทางเนาะ อ๋อ พี่เรียกว่างาม เพิ่นไปเห็นอันมันต้นอยู่อันขอนแก่น ต้นบ่ได้ใหญ่บ่ได้สูงนะ เขาเจ้าขุดร่อง ปลูก เขาเจ้าอันไถเป็นร่องเลย นี่น่าจะฮอยรถซิ่งเข้ามาเอาหมูด้วยนี่ บ่ได้ใหญ่พี่น้อง มันเป็นพันธุ์เตี้ย เขาเจ้าว่ามันเป็นพันธุ์เตี้ย แต่ว่าเป็นหัวดี บ่เพิ่นว่าเอามาลองปลูกอยู่แถวนี้นี่น่าจะอันได้ดีอยู่ เพราะว่าดินมันงาม แทบจะบ่ต้องใส่ปุ๋ยเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วได้มันต้นนี่ โอ้ แฟนเติร์ดบัดนี้ พ่อน้องถางละ พ่อน้องถางทาง เบิ่งกันสดๆเลย ทางมาอันฟาร์มน้องหมั้น บ่ฮู้ว่าน้องอยู่หรือบ่ น้องแฝดนั้นน่าจะไปโรงเรียน กับน้องอีกคนหนึ่งอะ น้องเย็น เย็นน้ำนะ โอ้ เสียงน้ำน้องอาอาอยู่ เด้ พ่อน้องหมั้น เอาเพิ่นมาเอาไก่งวง น้องลายน้ำอยู่บ่เนาะ น้องลายน้ำ ກູລີ ກູລີ ເຮັດຫยังอยู่หั่น ฮะ สบายดีกูลี ฮะ แม่นหยังนี่ โอ้ หมาน้อยเฮา ฮะ จับไว้ <laughs> เกีย เกีย ว่าซั่น เพิ่นฮ้ายหมา <laughs> โอ้โห <laughs> โหดแท้ ກີແປວ່າໝາ ຈູກີ ຈູເກຍ ຈູເກຍ ເພິ່ນຮ້າຍໝາເດ້ນະ ເກຍ ເກຍ ວ່າຊັ້ນ. ມາມ່າມິງຫາຍ ມາມ່າມິງຫາຍ ກູເລ ມາມ່າມິງຫາຍ. ເພິ່ນບອກວ່າໄປ ໄປສັ່ງບາງຢ່າງເນີ້ຍ ໄດ້ຍິນຄຳວ່າຢວນ ຢວນ ຢວນແປວ່າກັບເດ້ພີ່ນ້ອງນະ ໄປແປວ່າມິງ ພາສາອີວມຽນນະ. ໂອ້ ເປັດລອຍນ້ຳ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຫຼັກລ້ານອີ່ຫຼີເດ້ ສົມກັບຫຼາຍໆຄົນມາອັນຄອມເມັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າບັນຍາກາດบ้านน้องหมั้น ฟาร์มน้องหมั้นนี่หลักล้าน วิวหลักล้านว่าซั่น ນີ້ມັນແນມເຫັນພູດອຍພູເຂົາ ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນໄຮ່ເປັນສວນ ນີ້ແຫຼະ ວິຖີຊີວິດຂອງຊົນເຜົ່າມົ້ງ ຊົນເຜົ່າອີວມຽນນະ ເຕັມຢູ່ຫັ້ນລະ. ບ່ອນນັ້ນນະມີທະເລໝອກຕະຫຼອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ໄດ້ເຫັນທະເລໝອກຕະຫຼອດເລີຍແຫຼະ ບ່າວເພີນຢາກລອງໄປປຸກກະທ່ອມໄວ້ອັນນັ່ງຫຼິ້ນລອງເບິ່ງເນາະ ໄວ້ອັນພັກສະໝອງ ຈາກວຽກຈາກງານ ເມື່ອຍຈາກວຽກຈາກງານ ຄຽດຈາກເລື່ອງພາຍນອກຫຼາຍ ກໍໄປນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນຈັກອາທິດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິດີຂຶ້ນແລ້ວເບິ່ງຊົງ. ໂອ້ ເຂົ້າກໍເປັນລະພຸ້ນ ເປັນໝາກລະພຸ້ນ ອอกหมากมาละ มาเอาไก่งวง น้องมั่นกับแม่ไปให้แต่ สมพ่อบ่เห็นแม่ก็บ่เห็น ไปให้
นอนซ้อมคืนละ
นอน2 คืนแล้วเมื่อไรลงมา
ไปทางน้ำเดือยกันนี้จะ ห้ามือมันตี
แล้วพุ่นแล้วเนาะ <laughs> บ่แล้วเขาเจ้าบ่ลงมาหรอกเบิ่งทรง
คนกระตุกเลยนะคำเดียว
อันใดไก่งวงก็ได้ โอ้ไก่น้อยก็บักหลายๆ ไก่น้อยเป็ดน้อย กุ๊ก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  แล่นตาม
มาแต่ตัวนี้ฮะ
แล่นตามเลย
ถ้ามันแย่ดีกันจะมันดีแซ่บ
อ้าว บ่มีลูกมันแต่ ลูกไก่งวงเนี่ย
บ่ ได้ว่ากันยากจ้ะ
มันได้ลูกยากเนาะ
รุ่นใหญ่ฮะเรากินหมดแล้วมาหาก็เกิดนี่แล้วตัวใหญ่หากินหมดแล้วมีแต่ รุ่นเดียวกัน
โอ้อันนี้รุ่นใหม่เนาะอันนี้เนาะ
รุ่นใหม่
อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นใหญ่ฮะละ กินมาแล้ว
ลองดูกันบ่ได้แล้วแต่เอาว่านแห้งถึงกับบ่แล้ว
<laughs> เอาตัวใดตัวผู้หรือตัวแม่
เดี๋ยว แม่มันมาจงมาซ่องตัวใหญ่ฮะตัวแม่
สองตัวใหญ่ตัวผู้ฮะ
ตัวใหญ่ใหญ่ที่ยังดำตัดมัน เบิ่งเรือเนาะก็แจ้เอาตัวกลางฮะ
ไก่งวงพี่น้องเอ้ย ไก่งวงป้าก็มีได้แต่ว่าเมืองลาวน่าจะบ่เห็นดอก น่าจะบ่มีมั้งบางเพื่อนก็บ่แน่ใจว่ามีหรือบ่ ตุรกีเนาะไก่งวงลายดินแดนไก่งวง ประเทศตุรกี
ล้างก่อน ก็ได้กินแต่ ต้องตัว ผู้เนี่ยมันดีอยู่ตัวแม่เนี่ยบ่ปานใดจ้ะ แต่ว่ามันแง่ถึงแล้วตัว
เจ้าเฮ็ดมื้อนั้นเฮ็ดมื้อนั้นเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ซะ
ตัวแม่ตัวนั้น
แต่
ตัวแม่มันบ่มันหรอกจ้ะ
ตัวแม่บ่ค่อยมันคือตัวผู้เนาะ
ฮะ
อยู่กันสองคนนี่แหละเนาะ <laughs> เอารถจักรเจ้าบ่จอดไว้อยู่เทิงอ่ะ
บ่ได้
บ่แม่นแต่
ลูกยางมาฟังนั้นเข้าโรงเรียนเลิกเมื่อคืนฝนตกแห้งแล้วบ่ เจ้าบ่มา สองคน ลาว
เด็กน้อยเขานอนพุ่นเบิดละวะเขาบ่ได้มาพี่ละวะ เอามื้อนั้นเอาหมูไปขายแล้วหมูตายแต่
เออตายตัวนึง
ตายอยู่ไส
เอาตายห่อตายลูกพี่มันควรขึ้นตะเก่งนะบอลจุกเข้าจอนี่นะ
เออมันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
โอ้เอาใจยากได้หมูนี่เนาะ เอาไปส่งเขาอยู่หน้าทางนี่แต่
เออส่งอยู่บนลูกตุ้ม เข้าจอลูกตุ้ม
<laughs> เออได้ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวผู้ปะ
ตัวผู้ตัวน้อยตัวนี้
เออผู้น้อย
สองตัวนี้ง่ายกว่านั้นนึง
เออผู้ใหญ่
ตัวแม่แห่งน้อยก็มู่
เออสองตัวนั้นเป็นแม่เนาะ ตัวผู้สามตัวสองตัวนี่ผู้ใหญ่ เอาถึกตัวอยู่เนาะ
ตัวนี้มัน
โอ้มักสลีบดให้กินเนาะ
ใส่ในรถ บ่ทันแม่ดียานที่บ่มันบ่แซ่บ
ติดเบิ่งจักโล
มันแย่ติ่มปะ2 โล
น้องลายน้ำขอบใจเด้อ บายบาย
บายนะ บายจะด้วยเด้อ
บ่คิดฮอดแม่บ่แม่ <laughs> แม่ไปสองมื้อละแม่กับเอื้อย
บายนะจ๊ะเว้ย
ไปเฮ็ดเวียก
บายนะ
<laughs>
บาย
ตาแพงเนาะค่าจับไม้ค่าจับมีดอยู่เมื่อก่อนขอบใจเด้อ ไปก่อนบัดนี้พี่น้อง ถามหาอยู่แต่ แม่เพิ่นบ่อยู่ป้อตัวบักใหญ่ๆงัวนี่งัวตัวนี้บอกเพิ่นโตไล่ลงมาซอยอ่ะ
สามตัวมีสองตัวไล่กลับแล้ว
ตัวนี้คือเอาลงมาพี่
ตัวนี้ย่างซาแล้วเอากลับมันยากจ้ะ
เออบ่ได้เอาไว้พุทธแล้วเนาะ
เออว่าจะเอาลงมาค่ายเอามาแล้ว ก็ได้เบิ่งว่ามันกินมันขึ้นตะแดนเนาะ อันนั้นคนลาวของบ่มีความสามารถซื้อมีแต่รอจีนเพื่อแสดงเขาจะซื้อราคาเลยนะ
อ๋อก็คือคนลาวซื้อบ่ได้ มันแพงโพดเด้เนาะ
แต่ซื้อขายตลาดเนาะบ่ได้โอ้
เออเขาเอาขายอยู่นี่
มีแต่ว่าเขาเจ้ากันกินเพื่อตลาดเราเข้ามาซื้อแล้ววันนั้นเขาซื้ออีพีซ้ำนี้ซ้ำนั้นแล้วไปขายได้กำไรขายให้กินเลยนะ
ขายคนจีนเราจะได้ราคาดีกว่าเนาะ สิว่าจังนั้นก็มีแต่ทอมเลี้ยงให้มันตุ้ยหั่นละ
มีสองตัวให้มันย่างไว้ได้สองตัวตีกับไปต้นต่อ
เออ
เลี้ยงนี่ล่ะตัวบ่
เอาอันนี้มันงัวผสมแต่มันคือตัวใหญ่แท้ว่ะ
เลี้ยงว่าผสมเลย
เออ
เท่าไรนะ5 ปีปลายแล้วมันบ่ทันขึ้นตัวแม่แล้ว
โอ้5 ปีแล้วก็เลยสิปล่อยออกนะมันได้หลายปีมันเท่าแล้ว มันบ่สร้างผสมพันธุ์แล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยสิปล่อยออกขายออก งัวของพ่อน้องหมั้น โอเค เดี๋ยวบ่าวเพลินเมือก่อนบัดนี้ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่บ่าวเพลินเอามาฝาก น้องบ่อยู่เฮือนนี่เนาะ เดี๋ยวมีโอกาสบ่าวเพลินสิขึ้นไปหาน้องอยู่ไฮ่พุ้นแหละ น่าจะอยู่หลายมื้อ น้องน่าจะอยู่หลายมื้อ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนถางป่าหมากเดือยเนาะ กับแม่สองคนนั่นแหละ สาเหตุที่น้องตัดสินใจออกจากโรงเรียน เฮ็ดเวียกซอยแม่ ถ้าเกิดว่าน้องยังบ่ได้ออกโรงเรียนก็สิเป็นแม่คนเดียวได้เฮ็ดเวียก นี่พ่อก็อยู่เกือหมู เลี้ยงหมู แล้วก็อยู่กับลูกสาวน้อยนี่ พุ้นแหละ จนกระทั่งศุกร์เสาร์อาทิตย์พุ้นแหละ เด็กน้อยอันน้องแฝดพุ้นจั่งสิขึ้นไปซอยเนาะ คันน้องแฝดนั้นขึ้นไปซอยก็สิไวขึ้น ดีขึ้น แล้วไวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เดี๋ยวบ่าวเพลินเมือก่อนเด้อ เอาไว้เจอกันในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้บ่าวเพลินก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดีเด้อ สบายดีหมดสู่ผู้สู่คน เอาขนมไปกินมาไว้ มาขนมนี่ มาขนมไหม ตัวนี้ให้เจ้าเนาะเพราะว่าน้องกินบ่ได้ ตัวนี้เอาให้น้องตัวนี้
ดูบ้านตัวอยู่เอาอยู่ไหม